ก็มีทั้งงานคอนเสิร์ตเข้ามาแล้วก็มีงานแสดงด้วย มีแสดงซีรีส์ด้วยนะคะ ใน part ของนักแสดงก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากๆในกองนะคะเพราะอยากทำให้ได้ เราแบบอยากลองทำอะไรเงี้ยอยากเล่นได้ทุกบทบาท
อะค่ะมาดามค่ะช่วงนี้คิวฮอตมากทั้งคอนเสิร์ตอะไรใดๆบ้างตอนนี้เป็นไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็มีทั้งงานคอนเสิร์ตเข้ามาแล้วก็มีงานแสดงด้วย มีแสดงซีรีส์ด้วยนะคะใช่ตอนนี้ก็มีคิว
เออ
สองเรื่อง
อ่า
ใช่ค่ะเป็นซีรีส์
เรื่อง
ของพี่ฟ้ากับพี่ชานะคะ เรื่อง Unlimited Love
เออ
บริษัทนี้ไม่มีจำกัดแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ชื่อเรื่องว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หนูคุยกับแม่ซื้อก่อน อ๋อเหรอ ยังไม่บอก
อ่าก็เรียกว่าตอนนี้กำลังมีสองเรื่องใช่ไหมคะเอาเรื่องนี้ก่อนที่พูดได้
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ ค่ะค่ะ
อ่าเป็นไงคะใน part นักการนักแสดงของเรา
เรารับบทเป็นอะไร
ใน part ของนักแสดงก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากๆในกองนะคะเพราะว่าก็คือเราอยู่กับพี่ๆในกองก็คือรู้สึกว่าแบบมัน joy กว่าที่คิด เพราะว่าเราก็เป็นน้องใหม่มากๆคือก่อนหน้านี้ก็มีแสดงบ้างแต่ไม่ใช่แบบ
อืม
คือมันจะส่วนมากจะเป็นใน part ของนักร้อง เป็นแสดงในภาพยนตร์แต่ว่าเกี่ยวกับนักร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราซึ่งเราเข้าใจบทบาทอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยก็เป็น feel แบบอุ๊ยฉันต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยมันก็สนุกดีค่ะตื่นเต้นรู้สึก แบบฮะอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรที่ใหม่ๆก็ได้ทำก็ สนุกดีค่ะ
ก็เรียกว่าเรื่องนี้เป็นการแสดงเต็มๆเรื่องแรกของเราเลยใช่ไหมคะ
ก็ก่อนหน้านี้ก็มีแต่ว่าอันเนี้ยเป็นฉีกมานิดนึงเพราะว่าเรามันไกลๆตัวค่ะเพราะว่าเราก็ไม่เคยเล่นเป็นแม่บ้านส่วนมากไม่ได้เล่นส่วนมากเป็นจริงเป็นแม่บ้านจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออ
เออจริง
เออยังไง
จริงๆเราชอบ part ไหนมากกว่าเพราะว่านางงามนักร้องแล้วก็มาแสดงนักแสดง
ค่ะ หนูคิดว่ามันคือเราอะอยากทำให้ได้เราแบบอยากลองทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลยรู้สึกว่าอยากเล่นได้ทุกบทบาท
อืม
ถ้าเรามีความสามารถ ความสามารถมากพอ <laughs> ลิ้นพันแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
เอ อ ยังไงเรารับบทแม่บ้านนี่คือมันต้องทำการบ้านอะไรแค่ไหน
ต้องทำการบ้านเลยค่ะ อย่างเช่นถูบ้าน
เออ
อุ้ยเราทำไม่เป็นเลยเนาะเราทำไม่เป็นเราเป็นคุณหนูติดแกรม
เออไม่เคยทำอันนี้
เราเป็นคุณหนูติดแกรมต้องเช็ดกระจกด้วย ปกติก็ให้แต่
มีคนเช็ดให้
แม่บ้านทำอะค่ะ ใช่
อืมมันต้องทำยังไงนะเช็ดกระจกแบบเราอะ
ก็ได้
อ่า
ก็เหนื่อยเลยค่ะเหนื่อยกับตัวเองมาก
ก็เหนื่อยเออ
เพราะว่าเราก็ไม่อยู่นิ่งๆ มันก็เลยเหนื่อย เพราะว่าเราไม่ได้ save energy ในกองก็คือแบบ
อืม
เดินไปทั่วเลยเพราะว่าไม่ยังไม่ถึงคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
เออก็คือว่าถือว่า entertain ให้กองสนุกสนานกัน
ใช่ ใช่ใช่
อะอย่างคอนเสิร์ตเหรอคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคอนเสิร์ตเรา
คอนเสิร์ตจริงๆแล้วนี่อันนี้คือหนูต้องไปแต่งตัวเลยรอไปคอนเสิร์ตเพราะว่าคอนเสิร์ตเล่น6 โมง 6 โมงเย็น
วันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะที่ Impact
อื
ก็ดีใจค่ะแต่ว่าคอนเสิร์ตอาจจะไม่ได้หนาเหมือนเดิมซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงของหน้าฝนแล้วก็
ม
คอนเสิร์ตเนี่ยก็จะมีแบบว่าเข้ามานานๆเข้ามา ใช่เพราะว่า เป็น คือเกี่ยวกับวงเนี่ยวงเราเนี่ยจะมีนักร้องหลายคนซึ่งตอนนี้ชูตี้ก็คิดว่ากำลังจะทำเพลงก็เลยคิดว่ากำลังจะโปรโมทเพลงด้วย
อืม
ซึ่งบางคนก็อยากจะได้แม่ด้วยอยากได้จะได้พ่อด้วยหรืออยากจะได้แบบเพื่อนๆเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถติดต่อได้เช่นกันแต่ว่าวันนี้ก็คือเป็น feel ของเต็มวงเต็มวงเต็มรูปแบบของชูตี้1 ชั่วโมงแต่ว่าถ้าอยากเพิ่มก็ต้องแบบว่าคุยรายละเอียดได้นะคะกับพ่อใหญ่นะโอ้ยกับป๊าป๊าค่ะ
เอ
<laughs> ค่ะใช่เพราะว่าแม่หนูก็อยากเป็นนักร้องอยู่
อ
เออ
แม่เชลก็อยากเป็นนักร้องมากๆค่ะ
อ่าอ่ะขออนุญาตถามวันนี้พี่ลำไยวันเกิดนางที่ผ่านมา
ค่ะ ใช่ใช่วันที่ 3 ตุลาใช่ค่ะ
3 ตุลา เป็นยังไงได้เจอพี่สาวบ้างไหม
ไม่ได้เจอเลยเพราะว่า เหมือนเราทำงานแบบวนๆๆๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะวนลูปไม่ได้ไปไหนไม่เราก็ไม่ได้ไปเจอใครด้วยเหมือนกันใช่ก็ ยังอวยพรไปแล้วแหละแต่ว่าก็เดี๋ยวจะอวยพรขออนุญาตอวยพรตรงนี้เลยแล้วกัน
อ่า
ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับผม <laughs> ส่วนมากจะคุยกันประมาณนี้ค่ะสุขสันต์วันเกิดนะคะก็วันเกิดปีนี้ขอให้ มีแต่ความสุขเลยแล้วก็ใช้ชีวิต enjoy กับชีวิตไปเลยค่ะ
อืม
อะไรที่มันเป็นความสุขของเราก็ทำมันไปเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
เราได้ติดตามความรักของพี่ลำไยบ้างไหมตอนนี้
ไม่เลยไม่ได้ติดตามใน part ของความรัก แต่ติดตามใน
อืม
part ของงานตลอดใช่เพราะว่าเราอย่างที่บอกค่ะเพราะว่างานเราอะมันไม่ค่อยได้คุยกันงานมัน
อืม
อีกคนนึงร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนเมื่อก่อนหนูเป็นนักร้องก็ร้องเพลงก็นอนดึกแต่ว่าทุกวันนี้ต้องรีบนอนเพราะว่าต้องตื่นเช้าละอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่มีการติดตามกันบ้างไหมถือว่าพูดคุยกันแบบว่านานๆอาจจะแบบไม่เจอกันแต่นานๆทีได้คุยกันบ้างไหม
นานๆทีใช่นานๆแบบนานทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งบางทีเขาตอบมาแล้วเขาทักมาแล้วก็เราก็นานๆที
ตอบอ่า
ทักไปอะไรเงี้ยก็จะเป็น feel นี้แต่ถามว่าถ้าวันไหนที่แบบว่ามีเรื่องแบบที่เราต้องคุยกันจริงๆเนี่ย
อืม
เชื่อเลยว่าเราเป็นคนที่ถึงกันง่ายมาก
อืม
แต่ตอนเนี้ยนะตอนนี้กำลัง happy กันอยู่อ่ะ enjoy ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำงานถ้าวันหนึ่งเรารวมตัวกันเนี่ยเรา ปุ๊บปั๊บ ถึงกันเลย
แสดงว่าความสัมพันธ์ก็ยังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม
ใช่เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันใช่
ไม่ได้มีแบบว่าคนนึงไปมีแฟนแล้วลืมเราหรืออะไรอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
อ่า
เราเป็นเพื่อนค่ะเพื่อนมีความสุขรักใครเราก็รักด้วยใช่ค่ะ
อืม เออแล้วเราตอนนี้เป็นไงหัวใจเรา
ความรักของเรา
เราก็รักพี่เอมโอเคไม่ใช่ค่ะ หัวใจเราก็ มันก็แบบ คือ feel วัยรุ่นนะเนาะ วัยรุ่น20ต้นๆนะคะ <laughs> ก็เรื่อยๆค่ะเรื่องของหัวใจก็ ถามว่าดีไหมก็ดีขึ้นเรื่อยๆใช่ค่ะ
อืมก็คือมีคุยบ้าง
ก็มีคุยบ้างแต่ว่าส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยได้ตอบหรอกค่ะแต่ว่าก็แค่ใช่
เราคุยกับเขา อ่าหมายถึงว่าแสดงว่าก็มีคนเข้ามาคุยใช่ไหมตอนนี้
happy เราเข้าไปค่ะ
เราเข้าไปหาเขา
ไม่มีใครเข้ามาค่ะส่วนมากเราจะเข้าไปคุย
เออ
อืม
อ่า
ถ้าเขาไม่บล็อกก็แปลว่าเรายังคุยได้
เออ
อ่า
เออ
เออ
ถ้าเขาบล็อกแปลว่า อกหักละ
อ่
อ่า
อะไรเงี้ย
า
อันนี้ผ่านบอสแล้วเนาะ
แสดง
ยังค่ะ <laughs> ยังค่ะเพราะว่าส่วนมากไม่ค่อยจะมีใครสนใจเราเลยค่ะซึ่งมอสก็น่าจะมองว่าไว้ใจได้
อืม
ค่ะเพราะว่าเราชอบเขาฝ่ายเดียว
เออ
อ่า
ใช่
เขาจะถามใส่ฝ่อไหมเราต้องใส่ฝ่อปะ
สาย เราใช่ไหมคะเราอยากสายฝอนะคะ
เออ เออชอบใส่ฝอเหรอ
เราอยากสายฝอนะแต่ว่า
เออ
สำเนียงเราอะ
มันฝึกกันได้
speak English อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ใช่ก็มีก็ชอบหลายสาย
อืม
<laughs> หนูชอบหลายสายหนูได้หมดค่ะหนู
ได้หมด
ขอแค่คนที่คุยด้วยแล้วมีความสุขแล้วก็กินข้าวด้วยแล้วมันอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออยากบอกคนที่ไม่ตอบเราบ้างไหม
ใช่ค่ะ
อยากบอกเลย
เขา หนู
เขาอาจไม่เห็นหรือเปล่า
ไม่อยากจะบอกว่า แบบอยากไม่อยากคิดแทนเขาแต่หนูเชื่อว่าเขาเห็นอยู่แต่เขาไม่อยากตอบค่ะ
เอ็นดูเธอทำมีมงความสวยเธอได้ร้องเพลงเป็นเล่นละครได้ยังมีคนไม่ตอบเธอเหรอ
ค่ะ เขาอาจจะเขิน
อ่า
หนูก็ต้องคิดไว้ในแง่บวกเขาอาจจะเขินเราเพราะว่าความน่ารัก
เออ
friendly ของเราค่ะ
อ่าโอเค
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ